จัดอันดับกะเพราที่เคยเจอแล้วรู้สึกว่ามันแปลกแต่เธอยังกินได้ อันดับหนึ่งข้าวโพดอ่อน
ฉันว่าฉันน่าจะให้ C
ทำไมซีอ่ะ
เพราะว่าฉันไม่ชอบกินข้าวโพดอ่อนมาก ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะพูดอะไร เก็บพูดเก็บพูด กูเพราะว่าฉันไม่ชอบกินข้าวโพดอ่อน
เออแต่มันก็มันก็ make sense ไงมันก็ simple ไง
อืม
ก็ให้ C ก็เพราะว่าคนมันไม่ชอบไง
เออ
เออแล้วมันก็ต้องมีเหตุผลเลยวะมันก็แค่นี้แหละ simple คนเราง่ายๆมาอันดับสองถั่วฝักยาวร้านป้าชอบใส่ให้มาก
ถั่วฝักยาวนี่ก็ top tier เนาะ
top tier
แม่งแบบทั่วโลกอ่ะเขาก็เถียงกันเรื่องใส่ไม่ใส่หรือใส่ไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ย
ทั่วโลกเราเป็นบราซิลมันมีกะเพราขายด้วย
แต่สำหรับฉันนะกะเพราอ่ะต้องไม่ใส่ถั่วฝักยาวฉันให้ดีเลย
เธอไม่เอาเลย
ฉันไม่เอาเลยถั่วฝักยาว
เธอไม่เอาเลยทั้งนั้นต่อไปนี่เธอหอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ฉันว่าแบบ
มัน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 จะหลุดความเป็นกะเพราละแต่ว่าถ้าหอมหัวใหญ่ถ้าเธอเจอ
อืม อย่าเรียกว่ากะเพราเลย ฉันว่าน่าเรียกว่าแบบผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานใส่หมูผัดเนาะได้อยู่ อันนี้ฉันก็ให้ดีค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ
อ่ะเปรี้ยวหวานไม่ใช่กะเพราอันต่อไปเป็นอันนี้ซอฟผักใครๆก็กินได้เด็กๆกินได้เป็นแครอทป้าชอบมาพร้อมกับถั่วฝักยาวเลยแต่เป็นแครอท
อืม แครอทเหรอฉันให้ B นะเพราะว่าฉันรู้สึกว่า ฉันกินได้อันนี้คือแบบความชอบส่วนตัว
ยังมีความเป็นกะเพรา
เออยังมีความเป็นกะเพราได้อยู่โอเคฉันให้ B
อันนี้ อันนี้ soft ทั้งนั้นอันนี้ soft ต่อไปอันนี้พริกหวานอันนี้พริกหวาน
อืม พริกหวานเหรอ
พริกหวาน
เป็นกะเพราได้ด้วยเหรอใส่กะเพราได้เหรอพริกหวาน
มันก็จะเข้าโผ ผัดเปรี้ยวหวานของหัวใหญ่เลยไง
อันนี้เมนูผัดเปรี้ยวหวานปะ
พริกหวาน
พริกหวานเหรอฉันฉันให้ซีละกันเพราะว่าฉันก็เจอหลายๆร้านแต่ว่าเอาส่วนตัวเลยมันไม่ไม่ค่อยจะเข้ากับกะเพราเท่าไหร่
แต่แต่ส่วนตัวฉันก็เคยเจอสั่งกะเพราได้พริกหวาน
ผัด อืม
มันกินไม่ได้อะ กินไม่ได้อะกินไม่ได้อะ กินไม่ได้อะมาต่อโหอันนี้ฉีกไม่เคยเจออันนี้ฉันก็ไม่เคยเจอ
อืม
กะหล่ำปี <laughs> กะหล่ำปีใส่กะเพรา ใครมาใส่วะร้านไหนมันใส่วะ
คืออยากจะทราบว่ากะหล่ำปีเอาไว้ผัดกับน้ำปลาไหมเอาไว้ผัดกับหมูสามชั้นไหมไม่ควรจะเอามาใส่ในกะเพรา
หมูสับสั่งป้าหมูสับผัดกะเพรากะหล่ำปีค่ะ บอกเดินไปบอกป้าตามสั่งหนูเอาหมูสับผัดกะเพรากะหล่ำปีค่ะ A ถึง D เธอเธอต้องเลือกหนึ่ง
กูให้แซดเลยอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เลยแซดเลย คือไม่เข้ากันเลยค่ะ เพลงไม่ผ่านอันนี้ no แอด
อันนี้อันสุดท้าย
อืม
ฉันว่ากะหล่ำปีไม่แย่สุด ผัดกะเพราแต่ป้าใส่ผิดเป็นใบโหระพา ป้าใส่ผิดเป็นใบโหระพา เพราะว่าป้านึกว่าใบกะเพรา
ป้าอาจจะมีปัญหาเนาะทางด้านแบบการฟังอาจจะอาจจะแบบ <laughs> สั่งกะเพราได้ห่อหมก
เฮ้ยแต่เธอแต่
ใบโหระพา
แต่มันมีเมนูหมูผัดใบโหระพาอยู่นะ มันอร่อยกินได้นะ
อืม
แต่รสชาติเนี่ย ถามว่ามันก็คงใกล้เคียงแต่กลิ่นเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะเธอ
กลิ่นคือมันไม่ได้เลยอ่ะคืออันนี้ฉันก็ให้แซดเหมือนกันอันนี้ไม่ อันนี้ไม่เข้ากันเลยค่ะใบก็คนละใบ <laughs> ใบก็คนละใบถึงหน้าตามันจะคล้ายกันแต่กลิ่นมันไม่ได้เลยกะเพราก็คือกะเพราโหระพาคือโหระพา อืม
อันนั้นนะครับ
แอด
ก็คืออันดับของกะเพราทั้งหมดผักแปลกๆที่น้องเพลงแห่ง Q Daily นะครับ ให้คำตอบมา ในครั้งต่อไปเนี่ยน้องเพลงจะให้คำตอบกับเมนูอะไรแปลกๆที่เจออีก เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในครั้งหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ